สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity นะครับ วันนี้มีเรื่องตื่นเต้นนะครับ มีเรื่องตื่นเต้นอีกแล้วนะครับอ๋อมีเรื่องตื่นเต้นอะไรครับ คลิปนี้นะครับ โอก็อยากจะมาบอกข่าวดีหรือข่าวลับหรือข่าวอะไรดี เรียกว่าข่าวอะไรดีครับ ก็คือกับอ่าในเสน่ห์ของยูทูบเบอร์สายลุงพลนะครับ เชื่อไหมครับยูทูบเบอร์สายลุงพลนะครับที่เปิดช่องมีมากกว่า น่าจะมากกว่า สามร้อย ช่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์ที่อ่าติดตามลุงพลนะคะเป็นยูทูบเบอร์ภาคสนามนะครับที่เป็นทั้งชาวบ้านกกอกกกตูมขัวสูง แล้วก็ตอนนี้ก็เพิ่มเป็นที่จำปาดงอ่าสายนั้นใช่ไหมครับ แล้วก็เป็นยูทูบเบอร์สายนอกที่เข้าไปอยู่ประจำการอยู่ที่อ่าอยู่ติดประชิดตัวลุงพลเลยนะครับ เรียกว่าเป็นยูทูบเบอร์ใกล้ตัวลุงพลนะครับอ่าหนึ่งแบบนะครับ ก็แบบที่สองก็คือวงแหวนรอบนอกแบบโอ๊ตแล้วก็แบบอ่าอ่าที่อยู่ด้านนอกที่ไม่ได้อยู่ภาคสนามนะครับของส่วนตัวของโอ๊ตจะแบ่งเป็นสองกลุ่มแบบนี้ใหญ่ๆนะครับ ส่วนในของอ้างอิงจากพี่เสนศิลลินสเตชันนะครับ ก็ได้แบ่งเป็นเจ็ดสายนะครับเจ็ดสายด้วยกันแต่วันหลังรายละเอียดโอ๊ตจะลงลึกนะครับในยูทูบเบอร์เจ็ดสายนะครับหรือว่าแปดสายเก้าสายใดๆเดี๋ยวโอ๊ตจะมาทำเป็นคลิปนะครับเป็นรายละเอียดให้ เอฟ ซี ได้ติดตามแล้วก็สามารถมาศึกษารายละเอียดตรงนี้ได้ภายหลังนะครับ แต่วันนี้นะครับเสน่ห์ของเสน่ห์นะครับเรียกว่าเป็นเสน่ห์ที่ทำให้เราหลงใหลแล้วก็ติดตามยูทูบเบอร์แต่ละช่องนะครับ นั่นก็คือสายฟาดนะครับ สายฟาดอ่าเจ้าแรกเลยนะครับ เป็นยืนหนึ่งนะครับ สายฟาดอ่าเมื่อก่อนนะเมื่อเช้านี้นะครับโอ๊ตทำคลิปอ่าอวยพรวันเกิดนะครับ ผู้ที่ทุบสถิตินะครับของยูทูบเบอร์สายลุงพลนั่นก็คือพี่ธนันชีวสุดนะครับ ก็พี่ธนันชีวสุดก็เป็นสายฟาดคนแรกในยูทูบเบอร์สายลุงพลนะครับ แล้วก็เป็นพระเอกขี่ม้าขาวในยุคนั้นเลย ที่กระโดดเข้ามาช่วยลุงพลนะครับในลักษณะของการปกป้องนะครับ แล้วก็การมา clear cut ชัดเจน แล้วก็มาเป็น เอฟ ซี นะครับที่ยืนหยัดแล้วก็ให้ข้อมูลที่เป็น vision วิสัยทัศน์ที่สร้างความมั่นใจให้กับยูทูบเบอร์สายลุงพล แล้วก็ เอฟ ซี สายลุงพลว่าเรามีเพื่อนร่วมอุดมการณ์ที่ปกป้องลุงพล แล้วก็อ่าเพราะว่านะครับมีอย่างหนึ่งนะครับข่าวก็จะมีข่าวเท็จแล้วก็ข่าวที่สร้างและอุปโลกขึ้นมา แล้วก็ใส่ร้ายลุงพลแบบนี้มีนะครับ แม้ว่ากระทั่งครอบครัวของลุงพลเองนะครับ ที่เป็นฝั่งของยุพอ๋อไม่พูดดีกว่านะครับอ่าเป็นฝั่งของทางสี่กอนะครับ และบ้านสามหลังก็มีการประหนึ่งว่าใส่ร้ายใส่ความอยู่ทุกวี่ทุกวันนะครับอ่าแบบนั้นนะครับ รายละเอียดต่างๆ นั่นก็เป็นคลิปต่อไปนะครับ แต่ว่าคลิปนี้โอกำลังจะบอกว่านะครับ สายฟาดคือพี่ธนันใช่ไหมครับ แล้วพี่ธนันเมื่อเมื่อเช้านะครับโอลืมบอกว่าพี่ธนันนะคะเป็นผู้ที่ทุบสถิตินะครับ คือคลิปของพี่ธนันเป็นคลิปแรกที่เปิดช่อง ไม่ต้องสะสม สี่พัน ชั่วโมงเลยนะครับ เรียกได้ว่าไม่สะสม สี่พัน ชั่วโมง คือคลิปเดียวของพี่ธนันมีอยู่แสนวิวนะครับ ก็เลยทำให้พี่ธนันเนี่ยไม่ต้องสะสมชั่วโมงก็คือสามารถไลฟ์สดได้เลยนะครับ เออแล้วก็ผู้ติดตามก็เยอะแยะมากมายนะครับโอ๊ตก็เป็นนะครับยูทูบเบอร์อ่าเป็นแอดมินคนแรกๆของช่องนะครับก็อ่าละโอ๊ตกับพี่บับเบิ้ลหรือว่าพี่แมกนาเรียนะครับก็เราสองคนก็เป็นแอดมินนะครับประจำช่องนะครับแล้วหลังๆมาพี่ธนันก็มีอ่าเพิ่มแอดมินไม่ว่าจะเป็นพี่อ่าเจนจิราและหลายๆท่านนะครับมานะครับเสริมทัพกำลังนะครับอ่าก็พี่ธนันก็มีฉายาว่าขุนพลด่านหน้านะครับไปจนถึงยูทูบเบอร์รุ่นหลังๆก็มีหลายๆช่องนะครับอ่าเด่นสุดนะครับก็เป็นยูทูบเบอร์นะครับในฝากฝั่งของพลังมดนะครับซึ่งพลังมดก็เป็นสายฟาดทุกคนเลยนะครับพลังมดก็จะมีอยู่สามท่านสามช่องนะครับก็คือหนึ่งนะครับตัวแม่เลยนะครับก็คือพี่เอเชียสยามนะครับสองก็คือพี่หนึ่งฤทัยนะครับแล้วก็สามคือน้องอาญานะครับยอดวิวยอด sub ปังมากนะครับตอนนี้โอ๊ตก็เคยเป็นแอดมินให้กับสามช่องนี้นะครับตอนนี้โอ๊ตไม่ได้เป็นแอดมินแล้วนะครับแต่โอ๊ตก็ไม่โอ๊ตก็ยังไปอยู่นะครับแวะเวียนทักทายอยู่ประจำนะครับก็ไม่ได้โกรธอะไรนะครับเพราะว่าเข้าใจนะครับอาจจะมีอะไรบางอย่างที่อ่าโอ๊ตอาจจะไม่เหมาะสมต่อช่องนะครับอันนี้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็มาชี้แจงภายหลังนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับเราก็ต้องจับมือกันนะครับอยู่กันเป็นกลุ่มก้อนกันนะครับตัวโอ๊ตเองนะครับวันนี้จะมาบอกข่าวนะครับมีสายพระฟาดนะครับตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นนะครับเพิ่มขึ้นหลายๆช่องนะครับถ้าโอ๊ตตกหล่นหล่น เอฟ ซี ก็สามารถเติมใต้คลิปได้นะครับก็มีสายฟาดหน้าใหม่เพิ่มขึ้นมาก็คือหนึ่งนะครับพี่โจปกรณ์ก็ฟาดได้นะครับการฟาดแบบนุ่มนวลนะครับมีสุภาพแล้วก็น่าติดตามแล้วก็เสียงก็ไพเราะน่าฟังนะครับอ่าสายฟาดคนที่สองต่อไปก็คือ พี่ปู่นะครับหนึ่งก็คือเมื่อกี้บอกว่าพี่โจปกรณ์ใช่ไหมครับสองก็พี่ปู่นะครับคนนิรนามก็ตอนนี้ก็ดังเปรี้ยงปร้างสองช่องนี้ก็สูสีกันนะครับยอด sub อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ของพี่ปกรณ์นะครับพี่โจปกรณ์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย นะครับส่วนช่องของช่องพี่ปู่คนนิรนามอยู่ที่ หนึ่งพัน เออ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย นะคะเอ้ยประมาณนี้นะครับอ่าแล้วก็ช่องต่อไปนะครับก็มีกำลังเสริมทัพมาอีกแล้วนะครับก็คือพี่นางมารนะครับอ่ามาลาสีและแล้วก็พี่พัฒนามนด้วยนะครับแล้วก็พี่นางฟ้าแบบนี้นะครับก็จะประมาณนี้ที่เป็นสายฟาดนะครับก็อ่าและอีกช่องหนึ่งก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็น่าจะเป็นพี่ขอนไม้นะครับแต่ตอนนี้โอ๊ตไม่ได้ติดตามพี่ขอนไม้เท่าไหร่นักนะครับก็อาจจะไม่ทราบข่าวความคืบหน้าเท่าไหร่นะครับก็จะประมาณนี้ก็ หลายท่านนะครับก็ประมาณนี้ที่เรารู้ก็จะประมาณนี้ถ้าขาดโลขาด หล่นตกหล่นไหนๆใดๆยังไงนะครับ เอฟ ซี ก็สามารถคอมคอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับแล้วก็โอ๊ตก็จะมาทำคลิปเพิ่มเติมเสริมให้นะครับอ๋อ ตอนนี้มีสายฟาดแบบนิ่มๆนะคะ อีกท่านหนึ่งก็คือแม่น้อยอุดรนะคะ เพราะว่าจริงๆโอ๊ตก็ไปให้กำลังใจแกตลอดนะครับ แต่โอ๊ตไม่ไม่เข้าใจว่าแกจะฟาดเนาะ แต่ก็ก็ฟาดแบบผู้ใหญ่นะครับ ก็เหมือนตักเตือนนะครับ เพราะว่าคลิปนี้ไปหลุดอยู่ที่พี่ช่องพี่ภัคมลคนซื่อนะครับ หรือว่าพี่ภัคมลภัคพลภัคพลคนซื่อนะครับ เมื่อก่อนเป็นพี่ภัคพลมาแล้วนะครับ ในยุคนั้นนะครับ ซึ่งโอ๊ตก็นะครับ ก็ได้ติดตามหลายๆช่องนะครับ อ่า แล้วกดกระดิ่งให้กับทุกๆช่องเลยนะครับ อ่า ก็เป็นช่องสายฟาดเบาๆนะครับ สำหรับหนักขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ แต่ก็สุภาพอยู่ดีนะครับ ใครจะไปรู้บ้างล่ะครับ สายฟาดคนใหม่คือใคร ตื่นเต้นไหมครับ แต่หลายๆคนก็คงทราบแล้วนะครับ ตัวโอ๊ตเองนะครับ ก็ไม่ได้ไปช่องนี้มานานแล้ว แต่ว่ามันเด้งมาที่ช่องบ่าวต้นสตูดิโอนะครับ สายฟาดหน้าใหม่นะครับ ไฟกระพริบเลย นั่นก็คือพี่ต่อธนวัฒน์นะคะ พี่ต่อธนวัฒน์ตอนนี้นะครับ ก็ยอด sub จะ แปดหมื่น sub แล้วนะครับ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นหกพัน นะครับ ประมาณ เจ็ดหมื่นหกพัน subscribe แล้วนะคะ พี่ต่อก็ออกมาฟาดฟัน แล้วก็ฟาดฟันหลายๆคนแล้วนะครับ ที่โอ๊ตได้ติดตามนะครับ เป็นสายฟาดแบบน่ารักน่ารักนะครับ การที่นะครับ อ่า ไม่ว่าจะเป็นพี่นางฟ้าซาตาน แล้วก็แอดสอดนะครับ <laughs> แซวโอ๊ตให้มาเป็นสายฟาดนะครับ โอ๊ตก็ต้องคิดพิจารณาดูตัวเองก่อนว่าจะเหมาะสมหรือเปล่านะครับ แต่ว่าคลิปนี้นะครับ โอ๊ตก็แค่อยากมาบอกว่ามีสายฟาดหน้าใหม่นะครับ ก็สำหรับแม่น้อยอุดรน่าจะชิลๆเบาๆเนาะ แต่ว่าพี่ต่อนะสิครับ พลิกผันตัวเองมาได้อย่างไรนะครับ ตอนแรกโอ๊ตก็เข้าใจว่าพี่ต่อนะครับ อ่า อ่า พี่ต่อธนวัฒน์นะครับ หรือว่าพี่ต่อ ที ซี นะครับ จะออกไปสร้างคอนเทนต์ใหม่ แล้วก็กลับมาฟาดลุงพลหรือเปล่า หรือว่ายังไงนะครับ แต่ว่าวันนั้นโอ๊ตก็ซาบซึ้งใจนะครับ พี่ต่อก็ได้มาระบายความในใจว่ารักลุงพลป้าแตนมากนะครับ โอ๊ตฟังไปแล้วก็ยังมีความรู้สึกว่าว้าว พี่ต่ออยู่ตรงนั้นมานานนะครับ ก็มีความรู้สึก อ่า สนิทสนมแล้วก็จนกระทั่ง อ๋อ ขอ ขอโทษนะครับ มีคนเรียกนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ โอ๊ตขอต้องลำลาไปก่อนนะครับ มียามมาเตือนแล้วว่าไม่ให้นั่งแช่อยู่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นวิวที่ อ่า อ่า นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปนะครับ โอ๊ตขอล่ำลาคลิปนี้จบไปก่อนนะครับ เป็นประสบการณ์ใหม่นะครับ ไม่ให้สามารถนั่งแช่ตรงนี้ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีคนมาถ่ายรูปนะครับ คลิปนี้โอ๊ตก็ล่ำลากันไปก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ